วันนี้มีกำหนดการของ GAT PAT และวิชาสามัญปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาฝากเด็กหกห้ากันครับ ซึ่งปีนี้จัดสอบโดยทปอ เปิดรับสมัครกันไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม จนถึง เก้า กุมภาพันธ์ หกห้า พิมพ์ใบที่นั่งสอบวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคม หกห้า สอบ GAT PAT วันที่ สิบสองถึงสิบห้า มีนาคม หกห้า ประกาศผลวันที่ สิบแปด เมษายน หกห้า สอบวิชาสามัญวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ มีนาคม หกห้า และประกาศผล ยี่สิบ เมษายน หกห้า ยื่นคำร้องขอดูกระดาษคำตอบออนไลน์ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด เมษายน หกห้า ค่าธรรมเนียมรายวิชาละ หนึ่งร้อย บาท สามร้อย บาท สามารถดูได้ทุกวิชา น้องๆอย่าลืมเตรียมตัวให้พร้อม และขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบนะครับ